ผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบทอมอย่างจริงใจหรือเปล่าค่ะ
ที่เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ หรือจะเป็นผู้ชายผู้ชาย หรือเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย
อืม
ก็ล้วนมีปัญหาหมด
ฉบับนี้ไม่ต้องติดรอค่ะ
ไม่ต้องติดรอ
มีคำตอบเลยนะคะ
ลุยเลยนี่
เป็นเรื่องของรักของเพศทางเลือกเชื่อได้หรือเปล่านะคะ เล่ามาว่าตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปี
ครับ
เป็นทอมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ
อืม
อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำสิ่งดีๆเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าว่าจะทำอย่างไร คือตอนที่ยังเด็กก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะ แต่กลัวตอนแก่คงจะเหงามาก รู้ว่าตัวเองยังไงก็ไม่กลับตัวกลับใจอีกแล้วนะคะ
ยังไงก็เป็นทอมชัวร์อ่า
เป็นทอมอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ชอบไม่อยากคบผู้ชาย
ครับ
ส่วนเรื่องความรักก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบทอมอย่างจริงใจหรือเปล่านะคะ เคยเห็นผู้หญิงส่วนใหญ่ที่มาติดพันกับทอมเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวบ้าง
อืม
มีปัญหามาจากผู้ชายบ้างนะคะ
ค่ะ
เอาเรื่องแรกก่อนค่ะว่าชักเริ่มคิดถึงตอนแก่แล้วค่ะว่าชีวิตจะเป็นยังไง
ครับ
มีข้อแนะนำ
ตอนนี้ ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ
ไหมคะยี่สิบสอง เท่านั้นเองค่ะคุณฮาร์ท
โถ
อือฮึ
ค่ะ
ก็ยังเป็นเด็กอยู่
คืออันนี้มันก็เป็นเรื่องของการรับรู้ของเขาอะนะคะ ว่าบางทีอาจจะเคยเห็นหลายๆคนแล้วพบว่ามีปัญหานะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเราลองสังเกตหลายๆคู่จริงๆนะคะ ที่เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
หรือจะเป็นผู้ชายผู้ชาย หรือเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย
อืม อืม
ก็ล้วนมีปัญหาหมด
อ่า ไม่ว่าจะเพศไหนโอ้
นะคะที่จริงมีหมดใช่เพียงแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาอาจจะสนใจในประเด็นของเขา ทำให้อาจจะมองเห็นคู่ที่มีลักษณะที่มีปัญหาเนี่ยมากนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมีได้หมด
อืม ครับ
มันอยู่ที่เราต่างหากว่าเราเนี่ยจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะจะมีการที่จะปรับตัวเข้าหาคู่ของเรายังไงมากกว่านะ
อืม
อืม
คะ ถ้าเราทำตัวเราให้มีคุณค่านะคะ
ครับ
ทำตัวเราให้มั่นคงนะคะ
ครับ
แล้วก็รู้จักปรับความเข้าใจกับคู่ของเราเนี่ย
อ่า
ยังไงความที่จะอยู่รอดของชีวิตคู่เนี่ยมันต้องมีได้อยู่
ค่ะ
โอ้
แล้ว
ค่ะ
อย่างหญิงรักชายชายรักหญิง
นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นความรักที่เป็นส่วนใหญ่ของสังคม ก็ยังมีเลิกรากันได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ยังมีปัญหามากมายเลยนะคะ
โอ้ครับอย่าว่าแต่ทอมกับทอม
มันอยู่ที่การปรับตัวดีกว่า
โอเค
ค่ะ
นะคะอืม
เข้าใจแล้วฮะครับ
ก็มีโอกาสเยอะที่เราจะเจอบ่อยๆว่าฝ่ายหญิงที่เป็นดี้บางทีพอไปถึงช่วงวัยหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนใจไปใช้ชีวิตปกติคือไปแต่งงานไปอะไร
ค่ะ
กับเพศตรง
ซะเยอะ
ค่ะ
ข้าม
มีโอกาสที่จะอยู่ตัวคนเดียว
ค่ะ
จนอายุมากขึ้นอันนี้คุณหมอมองไงคะเรื่องการต้องอยู่ตัวคนเดียวการไม่มีคู่ในวันหนึ่งที่เรา
อืม <chuckles>
อืม
สูงอายุแล้ว
อืม ค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะ
คือเรื่องของความรักมันคงจะไม่ใช่ประเด็นเดียวของชีวิตนะคะเพียงแต่ว่าประเด็นเรื่องความรักเนี่ยคนทุกคนสนใจมาก
อืม ครับ
อืม
นะคะ ดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าการที่ไม่มีคู่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเหงาอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ
อืม ครับ
แต่อย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเขาทำตัวเราให้มีค่า
ค่ะ อือหือ
นะคะทำตัวเองให้มีค่า ทำทุกอย่างของทุกวันให้ดีที่สุด
อืม
นะคะ อนาคตเนี่ยย่อมมีเพื่อนร่วมทาง
อืม
นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราทำงานให้ดีนะคะเราก็มีเพื่อนร่วมงานนะคะอย่างเวลาว่างของเรานะคะ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเราไปช่วยเหลือสังคม มันก็จะมีเพื่อนที่ช่วยเหลือสังคม มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่รวมกัน ยังไงมันไม่เหงา มันอยู่ที่เราใช้ชีวิตมากกว่า
อ่
อืม
นะคะเพียงแต่เราเหงาว่าเหงาคู่
า
อ่า แต่จริงๆแล้วเราอาจจะมีเพื่อนอีกเป็นกลุ่มเลย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราให้ความสำคัญตรงนั้นเนี่ยไม่เหงาหรอกค่ะ
อ่า
อืม
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีมุมมองกับชีวิต
ใช่
ของตัวเองอย่างไรจะ
ครับ
ใช่ เพราะว่าใช
ใช้ชีวิตของเราอย่างไรนะคะ
่ค่ะเพราะว่าเราปรับความเป็นจริงของชีวิตไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเหมือนกับคนอื่นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเรารู้ตัวเราว่าเป็นยังไง ความจริงเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าเราเปลี่ยนมุมมองของการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเราล้วนๆเลย
ครับ อ่า นะฮะ
อืม
รักคืออะไร